ที่ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย หรือที่วัดไข้ อันนี้คุณน่าจะคุ้นๆ
นี่ 8,000 เหรอเนี่ย
8,500 นี่เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายที่ทางอบต.ในอำเภอศรีณรงค์ชื่อว่าอบต.ตรวจ จังหวัดสุรินทร์ซื้อมาราคา 8,500 บาท ซื้อมา 10 เครื่องก็เป็น 85,000 บาท แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยเป็นขวดๆเนี่ยนะคะ ซื้อมา100 ขวด เฉพาะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ100 ขวด
ครับ
54,000 บาท มีน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยใส่ขวดลิตรมาเลย 20 ลิตร 1 ถังอีก 36,000 บาท ซึ่งการจัดซื้อของอบต.เนี่ยถูกร้องเรียนบอกว่าแหมราคาสูงเกินจริงนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับราคาในท้องตลาด อย่างเช่นในบางยี่ห้อ ราคาเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ราคา 2,900 บาท ส่วนเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ที่ขวดละ 299 บาท อันนี้เนี่ยเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายของเขายี่ห้อ Star Max คุณผู้ชมลองดูที่บ้านท่าน ยี่ห้อนี้หรือเปล่าเครื่องเล็กๆเนี่ยนะคะเขาซื้อมา
ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยนายกอบต.ตรวจก็ออกมาชี้แจงอธิบายแล้วนะคะ
ใช่ครับคือนายประเด่นบุญยอมนายกอบต.ตรวจเนี่ย ได้ออกมาชี้แจงถึงเหตุผลที่ต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเร่งด่วน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนครับเนื่องจากว่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับพบการระบาดของการกระจายในหลายจังหวัดนะฮะเรื่องของโควิด -19 เนี่ยนะครับแล้วก็ทั่วประเทศด้วย แล้วก็การหาซื้อเครื่องก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ย ก็ต่างหาซื้อเช่นกัน นายประเด่นยังบอกอีกว่าในการจัดซื้อจัดจ้างทางอบต.ตรวจได้ประชุมสมาชิกเพื่อขอมติจัดซื้อจัดจ้างเครื่องวัดอุณหภูมิและอุปกรณ์ต่างๆอย่างเร่งด่วนแต่ก็ยืนยันว่าการดำเนินการเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสนะ โดยมีการทำสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งกรณีที่ว่ามีผู้ร้องเรียนเนี่ยทางอบต.ก็พร้อมที่จะมีการตรวจสอบจัดซื้อจัดจ้าง ตรวจสอบด่วนเลยนะฮะ